3 เหตุผลหลักที่อาจจะทำให้ครอบฟันที่เราทำมาเนี่ยพังได้ ข้อแรกนะครับเจอบ่อยที่สุดเลยก็คือเคี้ยวของแข็งๆบ่อยๆ อย่างเช่น กัดน้ำแข็งแทะกระดูกกัดกระดองปู หรือถ้าเป็นคนอีสานเนี่ยหมอเจอบ่อยมากเม็ดมะขามคั่วแห้งๆหรือหนังควายตากแห้งเนี่ยก็แข็งสุดๆไปเลย ถ้าเป็นแบบนี้ครอบฟันหรือฟันแท้ๆของเราเนี่ยก็อาจจะแตกได้เหมือนกัน เหตุผลข้อที่2นะครับสำหรับบางคนที่มีอาการนอนกัดฟัน ซึ่งการนอนกัดฟันเนี่ยมักจะมีแรงเคี้ยวเนี่ยที่ค่อนข้างมาก วิธีแก้ไขหรือป้องกันนะครับก็คือการใส่ splint หรือว่าใส่ night guard คล้ายๆกับฟันยางนักมวยเนี่ยให้มันเกิดตัว choke up ทำให้ฟันเราเนี่ยไม่เสียดสีกันมากเกินไป หรืออาจจะใช้การฉีดโบท็อกซ์บริเวณกล้ามเนื้อบดเคี้ยวด้านข้างแบบนี้ก็ช่วยลดอาการนอนกัดฟันได้ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ การที่เรามีฟันผุใต้ครอบฟันไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วมันจะไม่ผุนะ มันจะมีส่วนฟันจริง ๆ ที่อยู่ใต้ครอบเนี่ยสามารถผุได้ ถ้าเราไม่แปรงหรือใช้ไหมขัดฟันให้ดี หรือไม่ได้ไปขูดหินปูนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำครอบฟันหรือไม่ทำเนี่ยก็แนะนำนะครับให้มาตรวจสุขภาพฟันมาขูดหินปูนอย่างน้อยๆเนี่ยปีละ1ครั้ง อย่าลืมนะครับหมอเฟยด้วยรักทำฟันที่นี่ไม่มีผิดหวังครับบ๊ายบาย